โอเคทุกคนตอนนี้ผม TKBKung ครับนี่เกม Minecraft กับ Minecraft Cave and Cliff กันอีกแล้ว ซึ่งทุกคนดูนะ ตอนเราทำ quest ใช่ไหม quest คือเราทำ quest แล้วเราก็ต้องเอาไปส่งใช่ไหมไอ้ quest ที่เราต้องเอาไอ้นี่ไปส่งมาเนี่ย ผมมันทำไม่ได้ใช่ไหม ผมก็เลยจะเอานี่มา พอผมยกนี่มาขึ้น หายไปเรียบร้อยเลยทุกคน เรียบร้อย ซึ่งแปลว่า เราไม่ทำ quest นี้ดีกว่า quest นี้น่าจะ bug หรือว่าอะไรสักอย่างเลยแหละ แล้วว่าเราไปทำ quest อื่นก่อนดีกว่า ที่มันเป็น quest ง่ายๆ สาม quest เออ quest ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำ quest เอสล็อตดีกว่า ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปส่ง quest มันอีกที ถ้าเราส่ง quest ในครั้งนี้ไม่ได้นะ เราจะไม่ทำ เดี๋ยวนะ เอาไอ้ lightning rod นี่ไปให้มัน เอ่อ ว่าไง รูปปั้นสวยไหม ปึ๊บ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  ไปอย่างรวดเร็ว คล่องแคล่วว่องไว ขึ้นไปส่ง quest หวังหวังว่ามันจะได้ และหวังว่ามันจะไม่ bug อีก เออ ถ้ามันได้มันจะขอบคุณมาก เอาไปเลย อยู่แล้ว นี้ดีกว่า เออ รีบดีกว่า ก็ไปกันเลยทุกคน ไปแบบง่ายๆ อ่า quest นี้ใช่เปล่า yes ได้ถังมาให้เราจับเจ้านี่ใช่ไหม อ้าว เข้ามา เอ๊ต่อไปให้เราลงอาห้าตามมันไป Well last cave หรือว่าไงนอน นอนน้อย ปึ๊บ เอานอน เอานอน นอน อ่านอน อ่ะเข้ามาที่เดิมนะ เออ ไป โอเค มันมาอยู่ไหน ที่นี่มีอะไร ไม่ไว้ผ่านตรงนี้ไปเลยแล้วกัน เอาไม่ได้อ่ะ ไปไม่ได้ มันปิดทางไว้อยู่อ่ะ ไม่ อยู่เด้ออย่าบอกนะว่าฉันคิดผิด โอเค รีบไปดีกว่า รีบหนีออกจากที่นี่กัน เฮ้ยเพื่อน บนนั้นอากาศดีหรือเปล่าอ่ะ โอ้ตายแล้วไง ลากก่อยหน้าน้ำข้างล่าง ฉันหนี ฮะ มันช่างง่ายดายซะเหลือเกิน มันอะไรเนี่ย ทางน้ำตกเดี๋ยวเราไปหาเจ้านี่แล้วกัน อืม เจ้าตัวนี้ใช่ไหม โอเค หาว โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เล็งดีๆ ลง ปกติมันจะมีซอมบี้น้ำโผล่มา กระทืบเราไม่ใช่หรือ อย่าบอกนะว่าไม่ใช่ โอ้เย่จังเลย ไปรีบขึ้นไปดีกว่า เล่นน้อง ปุ๊บ อ้าฮะ ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นมาได้แล้วจ้ะ เออ ไม่ มันเป็นด่านนะนี่ควยเนี่ย เราต้องเจอ บ๊อบบี้ให้ได้ ไอ้บ๊อบบี้มันอยู่ไหน ปล่อย เอ่อ อ๋อนั่นไงมันมาแล้ว ไหนได้ไหน ไรราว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  ไรราวไรราวไรราวไร จัดการมาเลยนั่น นั่นจัดการ ช่วยแล้วผ่านด่านได้ว่าไงเพื่อน ฮะ เอานั้นอยู่ไหน ปึ๊บ เอา กลับเข้ามา ไปเลยคน เรารีบกลับดีกว่า หรือว่าให้มันให้เราไปทางนั้น บอกให้เราไปทางนั้นใช่ไหม ถ้ามันใช่เราตายได้แน่ ให้เราไปทำอะไร หาฟองอากาศมา ไป หาไม่ได้ทำอะไรหรอก แกทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ไปทางไหนล่ะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไป เรื่อยๆใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊มตึมเดอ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  เก็บฟองอากาศไว้เยอะๆเลย ลมหายใจที่มีค่าของเราต้องรอด ปุ๊บ อ่านี่ไงออกมาได้แล้ว โอเค นี่มันกลายเป็นเพื่อนเราแล้วใช่ไหม ให้เราปากกลัว โอเค กลับเข้ามา เราจะเริ่มการปากัว กันอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 อ้าวแย่จังเลย มาดูเราตรงนี้เลยเหรอ เอ่อ ไปเลยทุกคน รีบไปต่อ ปึ๊บ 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 เยี่ยมไปเลย เราว่าเราน่าจะสโลว์สักนิดหนึ่ง ปึ๊บ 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 ไม่กล้าเหยียบเลย เจอ มาแล้วเหรอ ผ่านแล้วอ้าว Oh no. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh god. เอาติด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  จุ๊บ การปากกัว ให้เราปากกัวชัดๆ ปึ๊บ ปึ๊บ รีบรีบ เลย จากการ ย่า เรียบร้อยครับ เริ่มใหม่ทั้งหมด ไม่ทั้งหมดหรอก เราแค่เริ่มจากตรงนี้แล้วก็ไปตรง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ my god โอเค เออทำไมเราไม่มาตรงนี้ อ้า Oh my god เยี่ยมเลย เยี่ยมยอด อุยตายอีกแล้ว ปุ๊บ ยังไม่ทันได้กระโดดเลย ปั๊บ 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 เย้อ่า โอ้ no มันขึ้นไปหรือเปล่า โอ้ไม่นะ มันขึ้นไปไม่ได้ แย่จุงเบ้อ โอเค เริ่มใหม่ทั้งหมดจริงด้วย ไปทุกคนเตรียมตัวเลย เริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้ ปึ๊บ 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 อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ไป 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 ยาย ยา อืม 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 มานางไปท่านตั้งหลายด่าน ไป เจ็บ เจ็บ เยี่ยมมาถึงนี่แล้ว เริ่ม ไม่ จะทำยังไงดี ความจริง มันคือความจริง ไม่ มันไม่ใช่ความจริง ใช่ มันคือความจริงสิ ความจริงที่เราต้องมาปากกลัวตรงนี้ ไม่เป็นไร รอดได้ ง่ายๆ โอ้ no ทำไมมันวางไม่ได้ มันมีแต่น้องแค่สล็อต มองหน้าฉัน โอเค อ้าว ตาม ตาม เอ่อ โอเค กลับมาได้แล้ว แค่นี้ได้เวลา ชิฟมหาปลัย เยี่ยม คอยยังชั่วหน่อย ปึ๊บ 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 ไป ฮะ เอาไม่นะเราเล่น ผ่านไปได้ไหมเนี่ย แย่แล้ว เรากระโดดไปไม่ได้ ไม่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 มันต้องกระโดดได้ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย แล้วเราลงไปเนี่ย ไม่เราเผลอทำนี่พัง ก็ต้องมีอะไรช่วยสิ ไม่นะ เยี่ยมไปเลย กระโดดไปต่อไม่ได้แล้ว โอเคทุกคนงั้นเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยกันนะครับ บาย